มาค่ะ มาค่ะ มากินแซ่บๆด้วยกันนะคะตำป่าของแม่อ้วนก็ได้แค่นี้แล้วค่ะ กินอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ทำกินไม่เป็นนะคะ นี่นะคะ มีใส่หอยเชอรี่นะคะ ของนีโอนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้กินนะคะ มีหน่อไม้นะคะ โอ้ยลืมถั่วฝักยาวเดี๋ยวนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ น่าอร่อยไหมนะ ขนมจีนก็มีนะ นี่ นี่ มีหน่อไม้ด้วยนะ หน่อไม้ต้มเองสดๆร้อนๆ ทำโถตำมะละกอนี่แหละค่ะ ตำป่านะคะ ใส่หอยเชอรี่ด้วยนะคะ จะกินให้แซ่บนะคะ มากินด้วยกันเลยเพื่อนๆ ตำป่า ของแม่อ้วน ป่าที่ไม่เป็นป่าเลยเนาะ ไม่มีผักเลยอะ มากินด้วยกันเนาะ หรือใครจะกินนี่ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่อไม้ นี่นะคะ มากินแซ่บๆด้วยกันเนาะ โอเคค่ะ ชัดไหม?